เอฟ ซี ลุงพลมาบอกว่า เขาว่าลุงพลบ่ผิดนี่เจ้าไปว่าลุงพลได้จังได๋มื้อน่ะ
พี่พ่อใส่ถุงเท้าแล้ว
โอ้เท่มาก
คันบ่ผิดศาลเขามาสิตัดสินเขาศาลศาลหันเป็นบ้าบ่ตัดออกมาจังใด
ไหนลองเต้นท่าเท่ๆให้ดูดิ ท่าไหนเท่สุดเต้นให้ดู
เนาะ
เอ
ก็สิผิดตัวนึงตัดสินเนาะ
อ เว้ยศาลเป็นผู้ตัดสิน
ทางทาง
คันเราบ่ผิดเขาตัดสินออกมาแบบนั้นบ่
แล้วก็บอก
เออ
ฮะ
ปากถุงเขายังปิ้นขึ้น
ปากทงตีคืนตีห้ามเอาเงินอีก
มันบ่ได้ปิ้นลง
เท่มากเลย
เจ้าปล่อยให้คอยคอยเขา
ลอง ลองไปฟังไอ้เล่าตอนตอนเราสัมผัสก่อนก่อนเราสิมีเงินกับตอนหลังเรามีเงิน
เอาก็ว่าบ่ผิด
แต่มันจะมักลุงพลก็ว่า
ฮะ
เอฟ ซี แล้วหัน ว่าลุงพลบ่ผิด
ครับ
เขาโอนเงินมามาหนึ่งมาหนึ่งอยู่เดียว
โอ้ โตแล้วจะให้แม่อุ้มอยู่
เดี๋ยวนี้เห็นบ่ถูกโอนมาอีกแล้วเหรอ
อ่า เออ
โอ้ยเขาอีตนเราเนาะให้บอก
โอ้ย
ไปตัดจำคุกเราเศร้า
ถ้าบ่ผิดเห็นบ่เวลาเราสิโกนหัวโกนหยังหั่นเห็นบ่เราเป็นงือๆงาๆเราบ่ได้ ไปสาบงสาบานแล้วก็บ่กินน้ำสาบานน้ำหมูนะหั่นลุงพลฮะ
เป็นหยังล่ะบัดเราคือบ่กินเอ้าเป็นหยังเราคือบ่กิน
เอาก็เรื่องจริงจัก แต่ว่าเราบ่กินน้ำหมูนะฮะลุงพลนั่นคันว่าเรา
ฮะ
เราก็สาบานอยู่เราก็ว่าสาบาน
บ่เห็นเราคือบ่กิน
เราคือเราคือย้านเนาะ
พระว่าสาบานซื่อๆแต่ว่าเราบ่กินเห็นบ่ได้ข่าวหั่นเราบ่ได้กินได
ผมมาตอนตายเนี่ย ตอนนี้เอาเงินไปก่อน
เราคือปักถูกกับหัวสะบาน
คันปักถูกลงก็เอาเอาเอาทั้งชุดไผ่ผู้ลงที่ดินในข่าวหั่นแล้วเฮ็ดจะได้ละแนวนั้น
เออ
ถอนคำสาบาน
เออกะสิท้องคำสาบานตัวฮะ
เบาน้ำเจ้าอยู่ เบาน้ำเจ้าอยู่แต่ขอยถอนทีหลัง
เออนั่นลุงพลเราเฮ็ดแบบนั้นหั่นโอ้ยเราหั่นบ่เปิดเผยความต้านนั่นหั่น โอนเงินมาให้โอนมาให้อัน ผู้นั่งเว้าดีเด้อสิกินเหล้ากินเบียร์มันจังสิแซ่บ
โอนเงินมาให้
ฝากมาโอนทางพี่เด้อเพราะได้อันดื่มแก้หนาวดี
โอ้นางเข้มก็มีบัดนี้
เอาเจ้ายังมีเงินแล้วเบิ่ง
ดอก
จับไปนี่นั่น
เบิ่งคลิปเราเว้าดิ
จับตัวไหนนางเข้มนี่ เอานี่
หวายเล่ามึงแล้ว
เพิ่นชวนหาสิได้อันหยัง
ไอ้ซุ่ม เอฟ ซี กับน้ำตาใช่ไหม
ระวังถูกมือเจ้าของเนี่ยน่ะ
ข้าวตัวนึงฮะ
พอเห็นบอกอัน ทั้งเมื่อนอกหันโอนเงินมาให้อีกแหละ
อ่ะ
เห็นลุงพลเป็นคนดี
โอ้ยมันก็มาตัวแต่เดี๋ยวมันก็บ่โอนมาให้กูผู้กูซื้อเหล้ากูเรื่องจริงตัวแหละกูบ่ได้กินนะหน้ำสาบานฮะสาธุ
เศร้าปีผู้ตัดสิน
ซื้อถูกแล้วก็เอาอันซักอันไผ่ผู้ลงดินฮะไผ่สิบ่เบิ่ง
บอกมาได้ศูนย์อยู่บ่
ในข่าว ฮะ
ศูนย์อยู่บ่เห็นข่าวแบบ
เฮ้ย มันใครแน่แต่ว่าเจ้าซื้อซื่อๆดอกพอแต่เบาเบาอันนำไปซื่อๆเจ้าซื้อเชิญ
<laughs> ผู้ท่านนี่ก็เบิ่งข่าวอยู่บ้านนี่เออติดตามข่าวลุงพลขนาดเป็นจังได
บ่จัก
บ่ทันรู้เรื่องอยู่เบิ่งข่าวก็ได้ โอ้ย อ่ะให้ยายกระบอกถอนอีกแหน่จังสิรู้เรื่อง
ก็เบิ่งอยู่ข่าว เบิ่งเออ ตอนที่เพิ่นออกมาจะซ่านยังก็ตูดนะตอนนักข่าวเขาหุ่มเพิ่นเพิ่นเพิ่นหายหน้าเบิ่งคือยังหาเขาเจ้าเว้า
อยู่มุกดาหารน่ะบ่
แสดงว่าเรามีของดีที่
นะเขาว่า
เอฟ ซี จังมักเราเสียเนาะ
เขาเจ้าว่าเราเล่นของดีได้ทางพุ่นนี่ เราเฮ็ดของ แต่ก็เลยหาไสบ่ได้ก็สิสั่นตัวอยากเอาไปเฮ็ดของดีตัวจังได๋อยากได้เป็นผมที่เห็นบ่แล้วเห็นห้อยตัดเขาว่าตัดจุกหนึ่ง
นี่จีนะเข้มพร้อมบาดนี่ปล่อยลุงพลไปพร้อมนี่เอ้า
ปล่อยไปลูก
โอ้ยตัวไปบอกผิดเนาะ
ไอ้หลังจากที่พ่อใหญ่ลุงพลเนาะเราเราเราถูกคดีอิหยังก็ยี่สิบปีแม่นบ่
เออ
แล้วบัดนี้ก็สิมีคนที่ชื่ออิหยังก็ออนุชิตอนุชิตเป็นเป็นสาวกของลุงพล
เออ
เราเราเป็นคนคนที่ว่าเชื่อนะเชื่อว่าลุงพลบ่ได้เฮ็ดแล้วบัดนี้
เออ
แต่เขา
อันอัน
แต่เขาไปอั่น
ชื่อจังไดก็ผู้เว้า
ไอ้หมิ่นนะหมิ่นไอ้ตำรวจ
จังไดก็ผู้เว้า
ไอ้ยศยศ
ตอนนั้นไอ้อันนั้นเล่าย่ายยังบอก
เอกอิหยังก็ว่า
เออ
พลตำพลตำรวจเอก
เออเรวัตนั่นล่ะเออ
เรวัตเออ ว่าเราหั่นจั่งซี้นั่นแหละข้อยก็ยังอ่านบ่ทันได้รู้เรื่องอยู่
เออ
แต่มาถามก่อน
บ่แล้วคอมเมนต์เขาด่าลุงพลอยู่บ่นี่หรือจะหรือข้อจะได
บ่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 
ย่าย
บ่ได้บ่ได้คอมเมนต์บ่ได้ด่ากัน
ว่าเป็นพยานยัง
แต่ว่าข้อยอ่านว่าเรื่องเรื่องราว
บ่เว้าเว้าเรื่องลุงพลนี่บ่แม่นเรื่องลุงเรวัต
ว่า เรื่องราวนี่ที่ว่าเรวัตเดือดกับไอ้อนุชิตที่เป็นสาวกของพลเอกลุงพล
บ้าน ดีใจ ยังบอก
โอ้จะเบิ่งข่าวนี่
นี่คือ เออเบิ่งอ่านตัวนี้
โอ้
คือเรื่องเรื่องเรื่องมันคือว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไอ้เรวัตนี่เราสิบ่ยอมแล้วว่า
เออ
เรา
ไปด่าเราเนาะ
เราทำงาน เราทำงานมาหลาย
เลวัดคือไผคือมาเรื่อง
ทุกทุกอย่างอะนะ
เออ
แล้วเราเป็นเกี่ยวกับไอ้พวกที่เป็น
เลวัดคือไผ
สารเสพติด
บ่เบิด